สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้เราจะพาท่านมาชมสวนมะค่าโมงนะครับ อยู่ที่สวนป่าวัดวิเวกวัฒนารามอำเภอคำชะอีจังหวัดมุกดาหารนะครับ เหตุผลที่อยากพาท่านมาชมก็คือเนื่องจากว่ามันเป็นสวนมะค่าโมงนะครับที่ มีหลากหลายนะครับ มีทั้งต้นเล็กต้นใหญ่ปลูกคะกันไปนะครับ แล้วก็เป็นสวนมะค่าโมงที่เยอะที่สุดที่ผมเคยเห็นมานะครับ อันนี้นะครับเราจะพาท่านมาชมนะครับ เป็นมะค่าโมงที่ปลูก คนละปีกันครับ อันนี้ต้นใหญ่นะครับนี่อายุประมาณสัก 6-7 ปีครับนะครับ อันนี้คือต้นใหญ่ที่ปลูกก่อนนะครับ นะครับ มีแต่ต้นใหญ่ทั้งนั้นเลยนะครับ นี่คือปลูกก่อนนะครับ หลังจากที่ปลูกรุ่นนี้เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะมีการมาปลูกรุ่นต่อมาอีกนะครับอายุประมาณ 2-3 ปีนะครับ อันนี้คือปลูกแทรกกลางระหว่างแถวต้นใหญ่ที่ปลูกก่อนนะครับ ในระยะ1 คูณ 2 เมตรนะครับ เห็นครับต้นสวยมากเลยนะครับ อันนี้นะครับคือปลูกแทรกกลางนะครับ ห่างกัน1 คูณ 2 เมตรนะครับ ก็ถือว่าต้นตรงแล้วก็สวยดีมากเลยนะครับ ก็เลยพาท่านมาชมนะครับ เพื่อเป็นแนวทางนะครับ หรือการเรียนรู้เกี่ยวกับการสร้างสวนป่านะครับ ว่าถ้าเราปลูกในระยะชิดแบบนี้มันจะโตหรือไม่นะครับ และอีกหนึ่งก็คือ เป็นการปลูกต้นไม้ คนละปีกันนะครับต้นใหญ่ก็โตต้นใหญ่ก็ใหญ่มากนะครับต้นเล็กๆก็มีนะครับ ทั้งหมดนี้นะครับไม่ได้ปลูกพร้อมกันนะครับ ต้นใหญ่นี่คือปลูกก่อนนะครับ ส่วนต้นเล็กนี่คือปลูกทีหลังนะครับ เห็นไหมครับ มีหลากหลายขนาดเลยนะครับ ก็พาท่านเดินชมนะครับสวนป่าที่วัด วิเวกวัฒนารามนะครับ ใครสนใจก็มาเที่ยวชมดูได้นะครับ มาทำบุญแล้วก็มาดูสวนป่าด้วยนะครับ ตรงนี้นี่ต้นตรงดีมากเลยนะครับ อันนี้เป็นรุ่นเก่านะครับ รุ่นเก่านี่น่าจะปลูกที่2 คูณ 4 เมตรนะครับอันนี้ครับ ระยะ ระหว่างต้นก็คือประมาณ 1 เมตรนะครับนะครับระหว่าง1เมตร ส่วนระหว่างแถวก็ประมาณ 4 เมตรนะครับ ส่วนตรงกลางก็เอามาปลูกเพิ่มนะครับ ตรงกลางต้นเล็กๆท่านเห็นนะครับ ตรงนี้คือเอามาปลูกเพิ่มทีหลังนะครับนี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นการปลูกแบบคะกันนะครับ อันนี้แถวนี้ก็จะเป็นต้นใหญ่นะครับ นี่นะครับต้นใหญ่ ตรงกลางระหว่างแถวนี่เอาต้นเล็กมาปลูกนี่น่าจะประมาณสัก 2 ปีนะครับนี่น่าจะปลูกประมาณได้สัก 2 ปีแล้วนะครับนี่ครับ ก็ถือว่าโตดีนะครับ ถือว่าลำต้นสวยนะครับ ต้นสวยนะครับ ต้นตรงสวยดีมากเพราะปลูกถี่มันก็จะตรงไม่ค่อยมีกิ่งนะครับ ส่วนต้นเล็กนี่กำลังโตต้นเล็กนี่ยิ่งถี่ใหญ่เลยครับห่างกัน1เมตรนะครับ พอมาปลูกแทรกกลางนะครับจากที่เป็น1คูณ4ก็จะกลายเป็น2คูณ4เลยนะครับนี่ สวยมากเลยนะครับทั้งต้นเล็กและต้นใหญ่นะครับ อันนี้คือการปลูกมะค่าโมงที่ชิดๆกันนี่ก็ข้อดีคือมันจะต้นตรงไม่ค่อยมีกิ่งนะครับ คลิปที่ผ่านมาที่ผมเคยเอามาท่านชมจะเห็นว่าต้นมะค่าโมงเนี่ยจะเป็นต้นที่ ชอบ กิ่งมันจะเยอะครับคือมันจะมีง่ามนะครับ แต่แถวนี้จะไม่ค่อยมีง่ามเลยครับก็แสดงว่าการปลูกถี่ๆนี้ทำให้ ต้นมะค่าโมงเราเนี่ยต้นตรงแล้วก็ไม่ค่อยมีกิ่งไม่ค่อยมีง่ามมากนะครับ ครับสุดท้ายก็พาท่านมาชมเรื่อยๆนะครับเห็นไหมครับอันนี้แถวนี้เพิ่งปลูกใหม่นะครับ ปลูกใหม่นี้จะปลูกในระยะชิดกว่าเดิมนะครับ สังเกตว่า จะมีแต่ต้นเล็กๆนะครับตอนนี้เพราะว่าปลูกใหม่นะครับ เห็นไหมครับอันนี้ปลูกใหม่ในระยะชิดอันนี้ไม่ค่อยเป็นแถวครับปลูกสลับไปเรื่อยๆนะครับ ก็เลยพาท่านมาชมนะครับสวนมะค่าโมงนะครับว่าการปลูกมะค่าโมงนะครับคือเราปลูกต้นใหญ่เราปลูก ไปก่อนนะครับรุ่นหนึ่งนะครับแล้วเรามาปลูกรุ่นเล็กตามนะครับเราก็จะมาดูว่า ต้นที่ปลูกใหม่นี้มันจะโตไหมนะครับ ซึ่งมันก็ต้องใช้เวลานิดนึงนะครับตอนนี้ก็ยังไม่สามารถที่จะบอกได้ว่ามันจะโตหรือไม่โตนะครับต้องใช้เวลาสัก 3-4 ปีนะครับเราจะมาดูกันว่าต้นเล็กๆที่ปลูกที่หลังนะครับมันจะสามารถโตได้หรือไม่นะครับมันจะสามารถแย่ง อาหารสู้กับต้นที่ปลูกก่อนหรือแย่งแสงแดดสู้กับต้นที่ปลูกก่อนหรือไม่นะครับอันนี้เราคงก็ต้องมาติดตามดูกันต่อไปนะครับ ซึ่งในวันนี้ก็คงจะพาท่านมาชมเท่านี้ก่อนนะครับ แล้วทางเราก็จะนำมาอัปเดต เรื่อยๆนะครับ3 ปีผ่าน2 ปี 3 ปีผ่านไปมันเป็นยังไงครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับ ครับสำหรับวันนี้ก็ขอจบการนำเสนอเท่านี้ครับก็เพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อไปนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับ เดี๋ยวเราจะมาอัปเดต คลิป ใหม่เรื่อยๆนะครับเราจะมาดูกันว่าต้นมะค่าโมงที่ปลูกที่หลังครับมันจะโตหรือไม่นะครับแล้วถ้ามันโตต้นที่มันโตแล้วมันจะเป็นอย่างไรนะครับงั้นเพื่อให้ไม่ให้พลาด คลิปใหม่ๆก็อย่าลืมกดติดตามช่องของเราด้วยนะครับครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ